โอ้อัดพลังเต็มที่ฮะ เละเละเลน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  สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว ก็เป็นอีกคลิปครับขอสวัสดีปีใหม่ฮะปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ฮะเพิ่งผ่านมากันแบบร้อนๆนี่ก็ลุยงานกันเต็ม steam แล้วครับ เช่นเดิมฮะ ต่อคลิปเดิมๆฮะพายุอีกแล้วครับผมเรียบร้อยฮะ จุดนี้ก็เป็นสนามกีฬานะสนามฟุตบอลที่เราทำเอาไว้เมื่อปลายปีที่แล้วที่ใช้เกรดเดอร์ 140S เข้ามาทำฮะ ตอนนี้เรียบร้อยนะฮะเป็นสนามฟุตบอล หญ้าเทียมแบบสมบูรณ์แบบไปแล้ว วันนี้ก็มาครับเอาหินคลุกมาลงครับ ไล่เลนไล่น้ำก่อน น้ำเจิ่งเลยฮะตอนนี้รถพ่วงก็มารอแล้วนะครับ หินคลุกมารอแล้ว ฮะ เดี๋ยวเอาออกก่อนฮะ เดี๋ยวปรับระดับทำระดับใหม่หมดเลย นี่ก็ไล่เลนฮะ ไม่รู้รถพ่วงจะเข้าได้หรือเปล่านะ ตรงนี้นี่มันเป็นเลนมันแล้วครับมันแฉะหมดละนะฮะ โดนเหยียบโดนก่อนเป็นลานจอดรถฮะช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะ ลานจอดรถจนเหยียบจนเป็นฝุ่นนะเหยียบจนเป็นฝุ่น พอมาโดนฝนก็ จบข่าวครับผมเรียบร้อย ค่อยๆไล่ทีละ step ครับ ค่อยๆดันมา แล้วก็ไปเริ่มหัวรุ่นใหม่ครับ ไม่ต้องไปเยอะฮะค่อยๆไปทีละน้อยละน้อยพออย่าให้แนวขาดฮะ ถ้าดันจนพรวดเดียวจนแนวดินขาดเดี๋ยวน้ำทะลักเนี่ย ค่อยๆไปฮะค่อยๆไป โอ้โห มืดมาแล้วครับผมเย็นนี้ไม่รอดฮะเหมือนเดิม กรมอุตุว่าประมาณ3 วันฮะ เมื่อวานเพิ่งผ่านไปวันแรกวันนี้วันที่2ก็คงไม่รอดนะ ทำทางน้ำก่อนนะฮะ น้ำเริ่มทะลักมาละ เดี๋ยวมันทะลักตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่กันเดี๋ยวมันก็เนี่ยย้อนกลับที่เดิม ทำแนวก่อนนะ ต้องคอยดูไปเรื่อยนะคนขับรถไถ เรียบได้ใบใหม่ด้วยคมหน่อยฮะมันเจาะเข้า ทำร่องน้ำง่ายฮะใบมาถึงก็ใบเบสข้างล่างเนี่ย ยังคมอยู่ เจาะเข้าเลยไหมฮะ สกีเราไม่มีแล้วฮะในแอมเอาสกีออกสกีคือมันเป็นฐานอยู่ใต้เบสเนี่ยฮะ ทำให้มันไม่เจาะดินเยอะ แต่นี่เอาออกครับ ใช้มือ control อย่างเดียวเลี้ยงอย่างเดียวฮะ ประสบการณ์ล้วนๆ ไม่เข้าเลยฮะไม่เข้าเลยแข็งเป๊ก ก็ค่อยๆเกาไปฮะค่อยๆเกาไปทีนี้ กดเต็มที่ฮะกดเต็มที่ กดเต็มที่เลยนะฮะ แต่กดแบบเมื่อกี้ถ้าเกิดเรามีสกีอยู่ด้านล่างตัวรองนะมันก็ไม่ลงนะฮะ เริ่มไปแล้วน้ำเริ่มไหลแล้วครับ เริ่มไหลแล้ว ไปละ เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่เหมือนเดิมฮะ ไล่มุมนู้นพอไล่ทีนิดครับไล่ทีนิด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 เหมือนเราล้อมครับ พอไล่ก็เดี๋ยวล้อมจากฝั่งนู้นล้อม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 มันก็ไล่เลนไล่น้ำออกมาตรงนี้ให้หมดฮะ เหมือนจะง่ายนะพูดเหมือนจะง่ายทำก็พอได้เหมือนกันนะฮะลำบากพอได้เหมือนกัน โอ้โหอัดพลังเต็มที่ฮะ เละเละเลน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 เละเละ ถ้าเป็นรถเล็กนี่บอกได้เลยว่าเหนื่อยครับเหนื่อยเลยละ เราเป็นรถใหญ่ฮะถึงทำงานอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดดินข้างล่างมันซอฟต์มันน่วมก็ถ้าเกิดเป็นรถใหญ่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะจม นี่พื้นเดิมข้างล่างค่อนข้างแข็งกันเป็นฝนใหม่ฮะเป็นฝนพายุเฉย ดินมันยังน้ำยังไม่ซึมถึงด้านล่างชั้นใต้ดินนะฮะมันแค่แฉะด้านหน้าสักประมาณสัก20 เซนประมาณนี้ฮะพอคัดออกได้อยู่ ถ้าเกิดเป็นฤดูฝนนะที่ดินมันอิ่มน้ำหมดแล้วก็ ลงไม่ได้หรอกครับ108จมฮะ โอ้โห ไล่ดินไปบล็อกฝั่งนู้นฮะ ล้อมฮะทำการล้อมฮะล้อมมวลน้ำฮะ ล้อม เริ่มทยอยลงหินแล้วนะครับไล่เลนเสร็จแล้ว โอ้ แต่น้ำหนักเลยนะครับ50 ตัน300 50 ตัน400ไม่ต่ำกว่า แต่เปี่ยมน้ำหนัก หนึ่งตูมฮะใส่อีกหนึ่งตูม ต้องรีบไปดันฝาท้ายฮะเดี๋ยวไม่งับเดี๋ยว อ๋อไปช่องนู้นไปช่องนู้น พอ การวิ่งรถดินพ่วงดัมอย่างนี้นะฮะ ที่ห้ามลืมเป็นตัวสำคัญเลยห้ามลืมตัวสามทางฮะ สามทางตัวตัดระบบไปยิงระบบไฮดรอลิกมาตัวลูกหรือตัวแม่อย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราเปิดไอตัวยิงตัวลูกค้างไว้แล้วเรายกตัวแม่นะครับ ก็เพากระจุยเลยนะระเบิดเลยนะ ต้องจำไว้ตลอดฮะอย่าลืมเด็ดขาด ถ้าจะดัมตัวแม่ก็ยกตัวแม่ครับเปิดสวิตช์ของสามทางตัวแม่ ปิดเอาไว้ถ้าเกิดลูกต้องเปิดเอาไว้นะฮะ ห้ามลืมเด็ดขาดกระจุยแน่นอนครับเผาปั่น นี่ก็ไล่เลนจนหมดแล้วนะครับไล่เลนไล่น้ำไปจนหมดแล้วฝั่งนู้นนะเดี๋ยวก็จะ ดันหินคุกตามไปนะฮะ ฝีมือรถไถในแอมนี่ ท้าชนกับเกรดเดอร์ <laughs> ได้เลยนะครับ รถเกรดเดอร์ที่เขาออกแบบรถมาให้คนใช้งานใช้งานง่ายครับเพื่อทำงาน โยธาถนนเพื่อทำให้มันเรียบ มันออกแบบเพื่อสิ่งนั้นฮะ แต่รถไถเรารถไถฟาร์มอะไรอย่างนี้คือ ฝีมือคนขับล้วนๆครับ คนขับจะรู้ดีฮะรถไถมือใหม่จะรู้ดี ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทำให้หน้างานเราเรียบนะฮะแล้วก็ได้ระดับ